สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามสวัสดีพี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะเป็นช่องที่นำข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ มาพูดมาคุยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับแล้วก็จะมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าเหรียญ นี้ที่มีอยู่ในมือหรือหลายๆคนไม่รู้นะครับ บอกได้เลยนะครับเหรียญกษาปณ์ไทยบอกได้เลยใครมีเหรียญ50 สตางค์ของ ในหลวงรัชกาลที่10นะครับทุกปีพ.ศ.นะครับ มีออมสินเช็คออมสินมีกระเป๋าสตางค์เช็คในกระเป๋าสตางค์นะครับเพราะว่าเหรียญ50 สตางค์ ออมเหรียญ50 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่10เหรียญนี้ มีราคาแล้วก็มูลค่า สูงมากถึง 2,000 บาทเลยนะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ เหรียญที่ทาง ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนำมาให้ชมวันนี้จะเป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับ ปีพ.ศ. 2561นะครับ2561พ่อแม่พี่น้องเหรียญที่อยู่ในมือของเหรียญกษาปณ์ไทยเหรียญนี้ มีมูลค่าสูง 400 ถึง 2,000 บาทเลยนะครับเป็นแบบไหนลองเข้ามาดูนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นในหลวงนี่ครับผมเป็นตาสัญลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่10นะครับเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2561มาดูด้าน นี้นะครับมาดูด้านหัวด้านหัวก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่10นะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็จะเขียนนะครับ นี่เห็นไหมนี่ครับเป็นเหรียญ10รัชกาลที่10นะครับแล้วก็จะมี10เหลี่ยม เหรียญที่อยู่ในมือมาลองดูกันนะครับเหรียญแบบนี้ที่อยู่ในมือของเหรียญกษาปณ์ไทยดูนะครับ ดูนะครับนี่ดูนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรเกือบตรงเหรียญพระเศียรเกือบตรงนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับนี่ถ้าเหรียญพระเศียรเกือบตรงแบบนี้ราคาก็400 ถึง 500 บาทเลยนะครับพระเศียรเกือบตรงเนี่ย400 ถึง 500 บาทเลยเห็นไหมครับนี่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงแล้วก็เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ราคาก็จะอยู่ 1,000 ถึง 1,500 บาท แต่ว่าถ้าเกิดช้ำหน่อยเป็นพระเศียรตรงนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทถึง 1,500 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรง แล้วก็เป็นเหรียญ UNC ด้วย ราคาอาจจะถึง 2,000 บาทเลยนะครับ วันนี้นำของจริงมาให้ชมนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับลุงป้าน้าอา ถ้าเกิดใครมีเหรียญ 50 สตางค์ลองหมุนดูนะครับ หมุนดูแบบนี้ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงราคาก็สูงนะครับ พระเศียรขวางพระเศียรเอียงก็มีราคา ครับวันนี้ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนำข้อมูลมาฝาก เล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่เหรียญนี้ราคาสูงจริงนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ